สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดทำชาวเขมรเศร้า กุนซือกัมพูชา จวกตัวการที่ทำให้โดนฟิลิปปินส์ตีเสมอ นาทีบาปซีเกม 2023 กุนซือกัมพูชาให้สัมภาษณ์หลังเขมรโดนฟิลิปปินส์ตีเสมอท้ายเกมสุดช็อกซีเกม 2023 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A นัดที่ 2 วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลชายซีเกม 2023 สาย A นัดที่ 2 กัมพูชาเจ้าภาพทำได้แค่เสมอกับฟิลิปปินส์1-1 มีเพิ่มเป็น 4 คะแนนจาก 2 นัด รั้งจ่าฝูงขณะที่ฟิลิปปินส์มี 1 คะแนนจาก 2 นัด เช่นกันรั้งที่ 4 หลังเกมเรียวฮิโรเซะกุนซือทีมชาติกัมพูชากล่าวว่า ผลที่ออกมาในช่วงท้ายเกมเราโชคร้ายที่เสียประตู จากนี้เราต้องไปแก้บางส่วน แต่ก็ยังมีเกมที่เหลืออยู่ให้แก้ตัว และแน่นอนก่อนเริ่มเกมนี้เรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ยากมาก ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงอาการบาดเจ็บและการเปลี่ยนระบบการเล่นในเกมนี้เมื่อขึ้นนำโดยเน้นรับมากขึ้นส่งผลให้ทำได้แค่เสมอหรือไม่ โดยฮิโรเซะเปิดเผยว่าการบาดเจ็บของนักเตะมันทำให้เกิดผลกระทบต่อการเล่นของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน รวมถึงการปรับเปลี่ยนระบบการเล่น ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นผลที่ทำให้ได้แค่เสมอ เพราะพวกเรานั้นซ้อมกันมาดีมากๆ สื่อยังยิงคำถามอีกว่าใครคือโค้ชตัวจริงของกัมพูชาเพราะในห้องแถลงข่าวเคซุเกะฮอนดะไม่มา2เกมติดต่อกัน โดยเขาเปิดเผยว่าผมคือเฮดโค้ชแต่ก็ทำงานร่วมกันกับฮอนดะโดยแบ่งการทำงานกันนะเช่นให้ฮอนดะนั้นให้คำปรึกษาบางเรื่องเช่นแนวทางหรือแผนการเล่น ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเพิ่งบอกว่าจะไปบอลโลกจากนัดที่แล้วอยู่เลยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรควรจะทำความเข้าใจในเกมฟุตบอลได้แล้วครับ ผมน่ะไม่ได้อะไรกับเขมรแต่เขมรควรเข้าใจและตระหนักว่าพื้นฐาน และคลาสของบอลเขมรกับชาติอื่นๆในอาเซียนมันเป็นยังไง เหนือชาติใดบ้าง เท่ากับชาติใดบ้าง ตามหลังกว่าชาติใดบ้าง จากนั้นน่ะก็มาพัฒนาเป็นสเต็ปเพื่อให้ก้าวทันทีมเพื่อนบ้าน แต่ทุกวันนี้เขมรเข้าใจว่าบอลของเขมรเหนือกว่าทุกชาติในอาเซียนจริงไหม คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมเดาเลยว่านัดหน้าเขมรแพ้แล้วโค้ชก็อ้างว่าเราขาดตัวหลักที่บาดเจ็บทำให้ทีมเรานั้น ลดความแข็งแกร่งลงไปมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก่อนที่มันจะตั้งเป้ามันเคยมองนักกีฬาของประเทศตัวเองบ้างเปล่าวะ ว่าความสามารถมันอยู่ในระดับไหนหรือไม่ก็ส่งมาฝึกซ้อมกับทีมถ้วยอบต.คัพของประเทศไทยก่อนดิ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลูกกลมๆอะไรก็ไม่แน่นอนครับ มีน้ำใจนักกีฬาครับไทยคือแชมป์ครับเชียร์ก่อนอย่าโกรธกันนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดูศักยภาพประสบการณ์ของทีมตัวเองก่อนคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตัวการที่แท้จริง ที่ทำให้ฟิลิปปินส์ตีเสมอคือนักเตะฟิลิปปินส์คนที่ยิงประตูเขมรนั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับจากประชาชนในโลกออนไลน์เกี่ยวกับซีเกม 2023 หากคุณคิดเห็นอย่างไรนั้นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ข้อความจากคุณเดชานฤนาถ หรือใกล้จะหมดยุคตระกูลฮุนจริงๆ ตามคำทำนายของโหรเขมร และมหกรรมการฆ่ากันเองของคนเขมรอาจใกล้จะเกิดขึ้นจริงๆ ฮุนมาเน็ตเพิ่งจะได้ติดยศเป็นพลเอกไปหมาดๆจากมือของพลเอกเตียบัน แต่คล้อยหลังไม่นานก็ได้มีข่าวจากวงในว่า ฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซน จะลาออกจากทุกตำแหน่งทางการทหารเพื่อลงมาเล่นการเมือง มองแวบเดียวก็พอที่จะเดาออกได้ว่า ฮุนเซนต้องการให้ฮุนมาเน็ตลูกชายของตนเองนั้นก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเขานั่นเองเพราะกฎหมายของเขมรคือห้ามให้ข้าราชการทหารลงรับสมัครเลือกตั้งทางการเมืองนั่นจึงจำเป็นที่ฮุนเซนต้องรีบเดินหมากเกมอย่างเร่งรีบโดยการเสี่ยงให้ฮุนมาเน็ตลาออกจากยศทหารระดับสูงและตามด้วยการลาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและรองจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งหมดด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ชี้เห็นว่าตำแหน่งและอิทธิพลทางทหารภายในของเขมรนั้นตัวจริงนั้นก็คือพลเอกเตียบันไม่ใช่ฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตและมีแค่เพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถคุมเหล่าทัพทั้งหมดได้ก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเขมรตามบทบัญญัติกฎหมายของเขมรประเด็นคือการเดินเกมแบบนี้ของฮุนเซนย่อมสุ่มเสี่ยงอย่างมากหากเขาและฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาเกิดแพ้การเลือกตั้งขึ้นมา นั่นย่อมเท่ากับว่า จะสิ้นสุดอำนาจของตระกูลฮุนลงในทันที ฮุนเซนมั่นใจว่าเขาสามารถควบคุมเสียงประชาชนได้แบบเบ็ดเสร็จและเชื่อมั่นว่าฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเขมรได้แบบสบายแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันได้เกิดรอยร้าวที่รุนแรงขึ้นภายในพรรคการเมืองของฮุนเซนเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะปัญหาปากท้องของประชาชนชาวเขมร การตกงานและ ความโกหกมดเท็จซ้ำแล้วซ้ำเล่า ของฮุนเซนที่มีต่อประชาชนของเขาเองในขณะที่ทางทหารก็มองว่าการดำเนินนโยบายทางการบริหารการเมืองของฮุนเซนที่ผ่านมานั้นสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะนำความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจ เข้ามาสู่ประเทศเขมรและจะนำภัยร้ายและความขัดแย้งเข้ามาสู่กลุ่มประเทศอาเซียน แต่คนที่จะรับเคราะห์อย่างหนักมาก ก็คงจะเป็นคนเขมรในประเทศเองที่ต้องเสี่ยงกับสงครามภายในประเทศของสองมหาอำนาจที่อาจจะใช้ประเทศเขมรเป็นที่ทดสอบอาวุธหนักใส่กัน ข้อความจากคุณเดชานฤนาถ หากท่านคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับข้อความจากคุณเดชานฤนาถ ประเทศที่ถูกสาปแช่งไปตลอดกาล ยังไม่ทันได้รบกับประเทศไทยเลยประเทศชาติของเขมรก็ใกล้จะพังพินาศลงเสียก่อน นี่ละที่เขาเรียกว่าประเทศที่ถูกสาปแช่งจากบรรพชน ประเทศที่เต็มไปด้วยผู้นำที่เนรคุณและคิดร้ายต่อประเทศที่เคยให้ความช่วยเหลือมาตลอด ประเทศและผู้นำและประชาชนที่จะไม่มีวันได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ตกเป็นทาสเขาไปตลอดชีวิต ภัยแล้งที่หนักที่สุดในรอบ 40 ปีของเขมร และเป็นประเทศแรกที่เกิดขึ้น ก่อนเพื่อนและหนักที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน หลังจากที่ฮุนเซนได้เปลี่ยนแปลงประเพณีจากโจลชนำทเมยมาเป็นประเพณีสงกรานต์เหมือนประเทศแผ่นดินสยามและมุ่งหวังจะเคลมเอาวัฒนธรรมประเพณีของไทยให้ไปเป็นวัฒนธรรมร่วมกับเขมรนั่นเอง แค่คล้อยหลังไม่นานแผ่นดินเขมรก็ประสบภัยแล้งอย่างหนักในทันที และไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในรอบ 40 ปี แต่ในปีนี้หนักหนาสากรรจ์และรุนแรงที่สุด ถึงขนาดเมืองหลวงอย่างพนมเปญประชาชนไม่มีแม้แต่น้ำดื่มจะกินกันทั้งเมืองและไม่ต้องไปนึกถึงน้ำที่จะใช้ในการอุปโภคในชีวิตประจำวันกันเลย ปีนี้ประเทศเขมรทั้งประเทศจะประสบกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุด และความแห้งแล้งยังกระจายออกไปทั่วประเทศทุกเมือง นับจากนี้ไปเขมรจะต้องเผชิญกับสภาวะการขาดแคลนอาหารอย่างหนักตามมา เพราะจะไม่มีน้ำทำนาและทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอ เพราะเขมรไม่มีระบบชลประทาน ไม่มีอ่างเก็บน้ำ เพราะหลายปีมานี้ฮุนเซนมุ่งเน้นให้เกิดเมืองเศรษฐกิจพิเศษของจีน บ่อนการพนัน อาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ และการสื่อสาร และรอคอยความหวังจากเงินทุนจากประเทศจีนอย่างเดียว เขมรนอกจากจะเจอกับสภาวะการขาดแคลนอาหารอย่างหนักแล้ว ยังต้องเผชิญกับชะตากรรมของประชาชนที่จะตกงานกันล้นประเทศ ผู้คนจะเริ่มอดตายและจะต้องเผชิญกับปัญหาความยากจนของผู้คนในประเทศอีกจำนวนมาก ที่เชื่อว่าฮุนเซนจะไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาได้ นอกจากรอแบมือขอทานจากประเทศจีนประเทศเดียวเท่านั้น เพราะปากของฮุนเซนได้พูดออกมาแล้วว่า จะไม่ยอมขอความช่วยเหลือใดๆ จากองค์กรใดๆของสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย จากการออกมาพูดต่อหน้าประชาชนของตนเอง ในงานบริหารจัดการเรื่องของสถาบันการเงินของเขมร และฮุนเซนพูดออกมาเต็มปากอย่างเปิดเผยเองว่า มีแค่จีนเท่านั้น คือความหวังเดียวของฮุนเซนกับชาวเขมรทั้งประเทศ อย่ากลืนน้ำลายตนเองโดยเด็ดขาดนะ แต่ผมน่ะเคยทำนายเอาไว้ว่า สักวันหนึ่งฮุนเซนต้องแบกหน้ามาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะนี่น่ะคือขอทานมืออาชีพอยู่แล้ว ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ให้น่าสงสารและพร้อมจะแทงข้างหลังผู้ที่ยื่นมือมาช่วยเหลืออยู่เสมอ นี่คือสโลแกนของฮุนเซน ที่ทั้งอาเซียนเขารู้ดี แม้แต่ผู้นำลาวยังถูกต้มจนเปื่อยมาแล้ว แถมผู้นำลาวยังมอบโล่เพื่อนบ้านที่แสนดีให้อีก ทำเอาผู้คนเขาขำกันทั้งโลก เมื่อไม่มีน้ำกินน้ำใช้กันทั้งประเทศ เมื่อขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เพราะไม่สามารถเพาะปลูกพืชได้ เมื่อคนทั้งประเทศตกงานและอดอยากกันทั้งประเทศ และมหกรรมซีเกมที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง ขาดน้ำ กินน้ำใช้ และมหกรรมซีเกมที่จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลก ที่จะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาดูซีเกมที่ประเทศเขมรเลย เขมรจะขาดทุนอย่างหนัก และหลังมหกรรมซีเกมอัปยศจบลง เขมรจะจนไปอีกยาวนาน เขมรกำลังจะตายกันหมดทั้งประเทศ จากผู้นำที่มีจิตใจต่ำตรม ที่สร้างแต่บาปแต่กรรม ความขัดแย้งและเนรคุณไม่รู้คุณคน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ